หวานหวาน บอสลูกเบลอเลยเก็บมาป้าจะเอาไปล้าง ล่วง
กับรสดีอร่อยนะป้า
มาจ้ะ มอนเบอร์รี่ หวานหวาน
ชิมหน่อย บอนเบอรี่ กับ
พรุ่งนี้ประกาศผลแล้วเดี๋ยวโทรหาบ๊ายบาย โอเคบ๊ายบาย
หวาน มาจ้ะ มอนเบอร์รี่ หวานหวาน หวานชื่นใจ
ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่จ๋าขอบคุณค่ะได้ไหมขอบคุณค่ะ
หวานหวาน
ขอบคุณค่ะไว้เดี๋ยวเหงาแล้วโทรหา
ลูกสุดท้ายแฟนหล่อ
กินกับรสดีอร่อย
แค่นี้มันก็หวานละอ้วน มือ อร่อยมากจ้า
ขอบคุณค่ะแม่จ๋าขอบคุณค่ะได้ไหมขอบคุณค่ะ
หวานหวาน
ขอบคุณค่ะไว้เดี๋ยวเหงาแล้วโทรหา คนทำคนไม่น่ากิน
ก็ไม่ต้องกิน
ลูกสุดท้ายแฟนหล่อ หวานชื่นใจ
กินกับรสดีอร่อย
แค่นี้มันก็หวานละอ้วน
ค่ะขอบคุณค่ะแม่จ๋าขอบคุณค่ะได้ยินไหมขอบคุณค่ะ
หวานหวาน
ขอบคุณค่ะไว้เดี๋ยวเหงาแล้วโทรหา
<laughs> เปื้อนมือหรอก
จริงๆเลยป่ะ แป้งไม่ค่อยติดกับไก่ มันติดแค่ด้านเดียวแป้ง กินกับรสดีอร่อย
แค่นี้มันก็หวานละอ้วน เบิ่งจิล่ะบ่หวานยังไงเบิ่งสีมัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปร้านค้า
หวานชื่นใจจ้า <laughs> เปื้อนมือหรอก
จริงๆเลยป่ะ แป้งไม่ค่อยติดกับไก่ มันติดแค่ด้านเดียวแป้ง
หวาน หวานชื่นใจ
ขอทิ้ง
หวานชื่นใจมากเลย
ชอบแบบนี้ที่มันไม่ได้ดำมาก
มันเปรี้ยวไง หวาน หวานหวาน บอสลูกเบลอเลยเก็บมาป้าจะเอาไปล้าง ล่วง
กับรสดีอร่อยนะป้า กินกับรสดีอร่อย
แค่นี้มันก็หวานละอ้วน
กินกับรสดีอร่อย
แค่นี้มันก็หวานละอ้วน แต่ว่าลูกที่มันม่วงมันดำอ่ะ มันหวานจัด หวานหวาน บอสลูกเบลอเลยเก็บมาป้าจะเอาไปล้าง ล่วง
กับรสดีอร่อยนะป้า
หวาน
ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่จ๋าขอบคุณค่ะได้ไหมขอบคุณค่ะ
หวานหวาน
ขอบคุณค่ะไว้เดี๋ยวเหงาแล้วโทรหา
หวานชื่นใจมากเลย
ชอบแบบนี้ที่มันไม่ได้ดำมาก
มันเปรี้ยวไง ลูกสุดท้ายแฟนหล่อ ลูกสุดท้ายแฟนหล่อ มือ อร่อยมากจ้า แต่ว่าลูกที่มันม่วงมันดำอ่ะ มันหวานจัด หวานชื่นใจจ้า เบิ่งจิล่ะบ่หวานยังไงเบิ่งสีมัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปร้านค้า
หวานชื่นใจจ้า
กินกับรสดีอร่อย
แค่นี้มันก็หวานละอ้วน แต่ว่าลูกที่มันม่วงมันดำอ่ะ มันหวานจัด หวานชื่นใจจ้า มือ อร่อยมากจ้า
ขอบคุณค่ะแม่จ๋าขอบคุณค่ะได้ยินไหมขอบคุณค่ะ
หวานหวาน
ขอบคุณค่ะไม่เดี๋ยวเหงาแล้วโทรหา
เบิ่งจิล่ะบ่หวานยังไงเบิ่งสีมัน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะไปร้านค้า
เปื้อนมือหรอก
จริงๆเลยป่ะ แป้งไม่ค่อยติดกับไก่ มันติดแค่ด้านเดียวแป้ง